เปิดภาพกล้องวงจรปิด ขวัญอุษามณีฟาดกลับ หลังถูกแม่บ้านแฉ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ เพจชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความ เป็นโพสต์ของอดีตแม่บ้านดาราดังท่านหนึ่ง โดยเธอเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไปทำงานบ้านดาราดังว่า เดินทางไปที่รามอินทราวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ตอนคุยบอกว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียว งานบ้านไม่ต้องทำเพราะมีแม่บ้านอยู่แล้ว พอไปถึงทุกอย่างต้องทำจ้า ทำงานเลี้ยงน้องหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามนอนจะได้พักตอนที่ไม่มีงานจริงๆ ได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น หลังจากนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตโยงกันไปที่ดาราสาว ขวัญอุษามณี เพราะว่าก่อนหน้านั้นพบว่าเจ้าตัวได้โพสต์ประกาศหาคนเลี้ยงสุนัขและแมว ซึ่งล่าสุดขวัญอุษามณีก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าคือเธอเอง แต่ความจริงไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างเลยแม้แต่น้อย เป็นฝ่ายอดีตแม่บ้านด้วยซ้ำที่ทำเจ้านุ่มนิ่ม น้องหมาของสาวขวัญเกือบตาย จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อถามถึงเรื่องที่ให้แม่บ้านกินจานข้าวเดียวกับหมาที่เลี้ยง ขวัญก็ได้เผยว่า ไม่มีจะบ้าหรอ ใครจะทำแบบนั้น พนักงานในออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านขวัญ ถ้าขวัญทำแบบนี้เท่ากับว่า พนักงานขวัญ สี่ห้า คนที่อยู่ในออฟฟิศก็มีความผิดปกติในภาวะจิตใจเหมือนกัน ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของขวัญก็ได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด แชร์พฤติกรรมแม่บ้านที่อ้างว่าได้นอนแค่หนึ่งชั่วโมง แต่แท้จริงแล้วแม่บ้านนั้นเข้านอนตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆจนถึงเช้า ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไป ด้านแฟนคลับก็ต่างแนะนำให้ขวัญอุษามณีฟ้องกลับแม่บ้านค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรและสาวขวัญจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เราก็คงต้องติดตามกันต่อค่ะ